ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำผัดปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกใส่ไข่เค็มนะครับ ตัด ครับวัตถุดิบเราก็มีปลาหมึกนะครับหมึกกระดอง นี่นี่หันมาตรงปลาหมึกหน่อยนี่ เราต้องแกะ กระดองออกนะครับ แล้วก็ แกะ ชำระล้างให้สะอาดนะครับ ล้างน้ำอีกรอบ คัด ครับเราล้างสะอาดแล้วเราก็จะนำไปลวกนะครับ คัด ตั้งน้ำให้เดือด ปลาหมึกที่เราล้างไว้ลงไปลวกเลย ลวกแป๊บเดียวนะครับ ให้หมึกรัดตัว ปิดฝาไว้ พอหมึกเราเริ่มรัดตัวแล้วก็ ตักใส่ภาชนะไว้ อุ๊ยลวก คัดคัดคัด พอหมึกรัดตัวแล้วเราก็ตักหมึกใส่ ภาชนะไว้เลยนะครับ อุ้ยมีกุ้งด้วยหนึ่งตัว คัด นำน้ำเย็นใส่นอกน้ำเย็นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหั่นผักนะครับ หอมใหญ่ อันนี้เราไม่ได้แกะไว้นะครับ แบบสดๆเลยนะครับ มองหน้าเลยเห็นหน้าไปเลย นี่ ต้นหอม ต้นหอมเราต้องตัดรากก่อนนะครับ แดง พริกแดงแล้วก็จะหั่นนี้ครับ หั่นตกแต่งเฉยๆนะครับ ผ่าครึ่งนะครับ นะครับซันเดย์ครับผ่าครึ่งนะครับ
ครับ
ใส่กี่เม็ดครับ
แล้วแต่ครับ
พอยังครับ
พอแล้วครับ
พอยังครับ
พอแล้วครับ
มาพอแล้ว ผัดปลาหมึกเราก็จะใส่ไข่เค็มนะครับ ใส่เค็ม ใส่กี่ฟองครับ
สองครับ
หนึ่งฟอง สองฟองพอไหมครับสามฟองดีกว่าไหมครับ
ครับ
เมื่อเรา แกะไข่เค็มมานะครับแล้วก็จะ เอาใส่นี่เลยนะครับ ใครจะใส่สี่ห้าฟองก็ได้นะครับถ้าไม่กลัวเค็มนะครับ แต่ผมกลัวเค็มผมใส่สามฟองพอ ชิมไข่เค็มดูก่อน อืมไข่ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะครับแล้วก็บี้บี้นะครับ ยียีไข่ให้ ยีได้ประมาณนี้ก็พอนะครับเมื่อยเมื่อยมือครับเดี๋ยวไปผัดเดี๋ยวมันก็ละเอียดนะครับ กระเทียม อุ้ยกระเทียมกระโดด ประมาณนี้นะครับสับให้ละเอียดนะครับ น้ำมันพืช กระเทียม ใส่ลงไป ไข่เค็ม เมื่อผัดไข่เค็มหอมแล้ว <coughs> ปลาหมึกที่ลวกไว้ ขั้นตอนต่อไปเราจะปรุงรสนะครับ ผงนัว นิดเดียว น้ำตาลทราย สองช้อน รสดีนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวฝาเขียว ผัด ชิมรสชาติ อืม ร้อน เมื่อผัดสุกแล้วปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย จานเราไม่ใส่นะครับ ใส่แค่นี้พอ และแล้วเราก็ได้ ผัดปลาหมึก ผัดปลาหมึก โดเรมอนก็รออยู่นะครับ ตักผัดปลาหมึกเลย อืม อืม จานใหญ่มากเลยนะครับ พอเสร็จพร้อมเสิร์ฟ พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานได้เลยนะครับ เดี๋ยวชิมก่อนนะครับ นี่นี่อืม ร้อน อืม กรุบกรุบนะครับ